วันนี้เช้าวันจันทร์ที่สิบครับ ลูกลงเนี่ยต้องออกไป ข้างนอกอีกแล้ววันนี้ เพราะว่า เสียงเครื่องบินลำแรกๆบอกให้ผม ฝึกสอนพวกเด็กๆทีมงานของผม หัดใช้แผนที่ โอ เอส เอ็ม เอ็น ในการนำ นำทาง ขับยานยนต์นะนะขับมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์เข้าไปในกรุงเทพ จะได้ไม่หลง มันถนน งั้นเดี๋ยวก็จะแนะนำเรื่องถนนนิดหน่อย รู้สึกจะเป็นวัดเขาเรียกวัดไตรมิตรวิทยาวรวิหารเป็นถนน เยาวราช อยู่ตรงสุดถนนเยาวราชเลยมองไปเป็นจะเป็นเจดีย์เป็นวัดสูงๆประตูเข้าเป็นแบบนี้เนี่ยมองจากผ่านหน้าซุ้มประตูด้านหลังเรื่องข้างๆเป็นโรงพยาบาลสมิติเวชไชน่าทาวน์ ใช่โรงพยาบาลไหมเนี่ย เห็นเครื่องหมายกากบาทเนี่ยน่าจะเป็นโรงพยาบาลนะ ก็ เดี๋ยวจะแนะนำเรื่องถนนนิดหน่อย ถนนเยาวราชเออ เส้นไหน ไชน่าทาวน์เยาวราชเส้นนี้ถนนเยาวราช วัดอยู่ตรงเนี่ยจุดสีแดงเนี่ย วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารอะไรเนี่ย เป็นวัดอารามหลวงด้วย ถ้าจะแนะนำเส้นถนนต้องเปลี่ยนไอ้นี่ layer เป็นแบบเดิม เป็นค่าเริ่มต้น สีม่วงนี่ซุ้มประตูเหรอ ก็จะเริ่มก็อีกแล้วกู จะเริ่ม จะพูดไปเลยก็ไม่พูดนะ ถนนต่างๆในกรุงเทพนะ สมมุติเอาถนนราชดำเนินเป็นหลักเลยเนี่ย มาตั้งหลักกันที่สนามหลวงถนนราชดำเนิน ราชดำเนินกลางผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถ้าตรงมาอย่างนี้เขาเรียกถนนหลานหลวงนะถ้าเดาไม่ผิดเนี่ย เส้นเนี้ย เส้นนี้หรือเส้นนี้หรือเส้นนี้ก็ไม่รู้ ต้องเป็นเส้นนี้เลยถนนหลานหลวงขยายไปดูเลยเนี่ยหลานหลวง เส้นเล็กถนนดำรงรักเอาเส้นใหญ่นะ มันเยื้องกันหน่อยมันไม่ตรง ถนนหลานหลวงแล้วก็พอผ่านอุรุพงษ์ก็จะ เข้าเป็นถนนเพชรบุรีไปพญาไทไปอนุสาวรีย์นู่น นี่ เอาสนามหลวงเป็นหลักนะ เส้นที่สอง ถนนสายใหญ่ๆเริ่มตรง ตรงนี้เขาเรียก ถนนบำรุงเมืองเนี่ยมันเริ่มจากข้างกระทรวงกลาโหม ข้างกระทรวงกลาโหมตรงนี้ ถนนกัลยาณไมตรีพอพ้นมาสักพักเป็นถนนบำรุงเมือง ผ่านถนนบำรุงเมืองเป็นเสาชิงช้า ผ่านร้านไอ้ดำที่ไปมาวานซืนนะ เห็นเขาว่ากลายเป็นคุกไป พอสุด สุดด้านนี้มันจะชนอะไรทางด่วน ถนนบำรุงเมืองจริงๆแล้วถนนกรุงเกษม วงเวียนยี่สิบสองตรงเนี้ยหัวลำโพงมันจะอยู่แถวๆนี้เลยเนี่ย เราเอากันเอาแค่นี้ตรงนี้พอเนี่ย ไม่ต้องข้ามไปถึงฝั่งทางด่วน เนี่ยหัวลำโพงอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้เป็น รถไฟใช่ไหม เครื่องหมายอย่างนี้รถไฟ อยู่ตรงนี้มั้งหัวลำโพงเนี่ยตรงเครื่องหมายตรงเนี้ย ย่านนี้เป็นแหล่งการค้าของคนจีนนะ ของในกรุงเทพทุกบ้านเลยเป็นโกดัง ใครมีความรู้ใครความชำนาญอะไรโทรเขาใช้โทรศัพท์ติดต่อ ถ้าต่างจังหวัดสั่งมา เขาจะ directory จะอยู่ในสมองเขาหมดเลย รู้ว่าอ๋ออันนี้อยู่บ้านโกนู้นบ้านนี้อยู่แปะนี้ มอไซค์สกูตเตอร์ไป ปุ๊บเอามาที่วงเวียนยี่สิบสองแล้วก็ขึ้นรถไฟไปส่งต่างจังหวัด มันเป็นระบบคลังสินค้าแบบครอบครัวนะคนจีนเขาก็ดีเขาสามัคคีกัน ถนนอ่าเมื่อกี้ถึงถนนไอ้นี่ละ ถนนบำรุงเมือง ถนนเพชรบุรีเส้นเส้นนี้ ถนนพิษณุโลก ชั้นต่อมา ข้าง สวนสลานลมอ่ะ กรมรักษาดินแดนอ่ะ ชั้นต่อมาเป็นถนนเจริญกรุงครับ คนบอกเองก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย ถนนเจริญกรุงเริ่มตรง ตรงนี้ ตรงนี้เป็นกรมรักษาดินแดน ตรงนี้เป็นวัดโพ ตรงนี้เป็นวัง ก็เริ่มตรงมุมเป็นมุมของวังแล้วกัน พระบรมมหาราชวัง เริ่มตรงกรมรักษาดินแดน มันก็ขนานกันมา มันก็ขนานกันมาจนสุด มาสุด มาสุดตรงเนี่ย หัวลำโพงเหมือนกัน เช่นเดียวกันนะ ถ้าเอาคลอง คลองที่มาจากเทเวศ คลองผดุงกรุงเกษมเป็นหลักนะ ก็มาสุดตรงใกล้ๆหัวลำโพง ถนนเจริญกรุง ส่วนถัดมาอีกเส้นหนึ่งไม่ห่าง เขาเรียกถนนอัสดางมั้ง จุดเริ่มมันเนี่ย แล้วก็มันมากลายเป็นถนนเยาวราชตรงแถวแถวพาหุรัตน์เนี่ย อ๋อไม่ใช่เดี๋ย มัน มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาหลายครั้งเนี่ย ผ่านเลี้ยวตรงดีโอสยามพลาซ่า แล้วมาเริ่มถนนเยาวราชตรงถนนบริพัตรเนี่ย เนี่ย ดู ดูการขนาน ขนานแนวมานะ ถนนเยาวราชก็จะมาสุดตรง ตรงย่านใกล้ๆเนี้ยเนี่ย ย่านนี้เขาเรียกตลาดน้อยหรือไงอะ วัดไตรมิตรอะไรเนี่ย แล้วมันก็ยังมีถนนชั้นในสุดอีก ถนนเลียบแม่น้ำ ถนน ถนนอะไรอะ ถนนทรงวาดไหม ถนนจักรเพชรมั่ง ถนนมหาราช มันก็จะเลียบแม่น้ำเรื่อยไป มันก็ขนานไปชั้นเดียวกับแนวเจริญกรุง ถนนเส้นนี้มั้ง ถนนทรงวาดด้วย เนี่ย มันจะมีทาง รู้สึกจะเป็นเส้นนี้ครับ เนี่ย ถนน ถนนเยาวราช ถนนทรงวาดครับ ถนนทรงวาดมาสุดตรงถนนราชวงศ์ ถนนราชวงศ์ ก็ต่อไปได้เหมือนกัน แต่ทางมันจะแคบลง แคบลง เมานะเมาเหล้า เล่าเรื่องนะ ก็ถนนชั้นในถนนทรงวาด ชั้นถัดมาถนนเจริญกรุง ชั้นถัดมาถนนบำรุงเมืองชั้นถัดมาถนน ราชดำเนินแล้วก็ถนนหลานหลวง ถนนหลานหลวงไปอุรุพงษ์ไปถนนเพชรบุรีไปถนนพญาไท ก็ ส่วนอีกชั้นหนึ่งด้านบนนั้น ก็ไปพิถนนพิษโลกไปนู่นด้านนู้นละ เราวิธีสอนวิธีจำถนนนะ จำไอ้ที่มันขนานขนานตี ตีความว่ามันเลียบแม่น้ำมาเนี่ย เลียบแม่น้ำมาเนี่ย วิธีจำง่ายๆจำแค่หลักตรงนี้ก่อน ที่จะไปมัน ถนนเยาวราช ก็ต้องดูการวิ่งของรถให้ดีรถมันวิ่งวันเวย์ พอมันไหลไปไหลมาก็ไม่ต้องตกใจนะพอมันพอมันหลงทีเราก็หยุดตั้งหลัก เปิดแผนที่ ของ Google น่ะ Google มันจะมีเส้นอย่างเงี้ย เราก็หาจุดที่มันวนกลับมาอย่างเงี้ย วนไปวนมาสองรอบก็ขับได้แล้ว มันไม่มีอะไรยากอ่ะ เออ เมื่อวานวันอาทิตย์ไปซื้อถ่าน เขาขายยี่สิบบาท สี่ก้อนเท่าฉลากเลย เขียนสิบยูโรตัว C นี่ยูโรป่ะ หรือสิบดอลลาร์หรือสิบแปดก็ไม่รู้ สี่ฟิน เลขสี่สี่ฟินเป็น เป็นถ่านทอง ซื้อมายี่สิบบาท จริงๆมันราคาจริงๆมันเท่าไหร่ไม่รู้ อ๋อสิบเซนนะ หนึ่งดอลลาร์มันร้อยเซนนะ ก็เหมือนร้อยสตางค์ของหนึ่งบาทอะไรอย่างเงี้ย ขายถูกมากเลย ของฝรั่งแหละของคนไทยขายยี่สิบบาท ซื้อมาแล้ว มัน รูนี่มันหลวมครับรูไฟแช็กนี่มันหลวม เอากระป๋องโค้กพัน พันรูไฟแช็กเอ้ยพันเออพันแล้วก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปแล้วถึงเอาถ่านดันเข้าไปอีกทีหนึ่ง วันนั้นไปจุดแล้วถ่านมันหล่นหายข้างทางเสียถ่านไปอันหนึ่ง จุดให้ดูครับ จุดไม่ติด ต้องสะบัด <laughs> ก็ อีกทีก็ได้เนี่ย เห็นไหม อีกทีก็ได้เนี่ย เอา ไม่ได้ซื้อยางมาสิบเก้าบาท เพราะมันเป็นของฟุ่มเฟือย จะหัดใช้ไฟแช็กดู จะหัดใช้ไฟแช็กแบบนี้ดู น้ำมันระเหยเร็วมากเลย เอาถุงก๊อบแก๊บครอบ ครอบตรงก้น ไม่ได้ซื้อยางรองก้นมา ถุงก๊อบแก๊บครอบแล้วก็อัดลงไป เออ มันจะลองหัดใช้ดูเผื่อว่ามันจะประหยัดกว่าไฟแช็กแก๊ส ผมไม่ได้ ติด ไม่ได้ดูดยาบ้า ไม่ได้ดูดยาเคยาอะไรที่ต้องเผา ไม่ได้สูบบุหรี่ ก็สะสมอุปกรณ์จุดไฟไว้ ได้มาสองสามชิ้นแล้ว ไอ้แบบนี้ก็ได้มาชิ้นหนึ่งแล้วไม่ให้อะ เนี่ยแบบเนี้ย แบบนี้ก็ได้มาชิ้นหนึ่งแล้ว หลายสิบบาทเหมือนกันเนี่ย ค่าส่งแพง เคยจุดจุดให้ดูนะ เนี่ย แบบนี้ติด ถ้ามีสำลีวางไฟลุกเลย อ้าว หินหาย โอ้ยังอยู่เว้ย แต่อันนี้อาจจะน้ำมันระเหยหมดแล้วก็ได้ ไม่ติด อันนี้ไม่ได้จุดเล่นนานละ ไอ้แท่งเหล็กจุดไฟเนี่ย แบบนี้ work ดูท่าจะไม่ติดนะ เอ๊ะทำไมมันขัดขัดชอบกลนะ ต้องชุบน้ำมัน ไม่เป็นไร อันนี้จุดลุกวาวเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นมันอื่น เดี๋ยวปิดวิดีโอต้องออกไปเยาวราชอีกนะ ไม่รู้ว่าไปตามใคร คลุมเครือไปหมดเลย เวลาผมไปตามศัตรูมันก็ออกไปด้วย คอลเลกชันของการจุดไฟก็ ผ่านไป แบบนี้ดีที่สุดเลยแต่ว่า ใช้งานจริง ใช้งานจริงคงจะเป็นแบบนี้ ชีวิตจริงคงไม่ถึงขั้นนั้น อันนี้กับอันนี้กับอันนี้เอาไว้ในยุคสงครามโลก ครั้งต่อไปเนี่ย ก็มาฝึกฝึกเอาไว้แล้วก็ แบบเนี้ย ไอ้ที่คนป่ามันทำอ่ะ ว่างๆเดี๋ยวค่อยทำ หินหินเหล็กไฟแพง เมื่อวานยังพูดเล่นเรื่องทำทัวร์เลย มันน่าจะมีคนสมองใสนะทำทัวร์แบบ เข้าป่าไปหาของป่า เอายกตัวอย่างเช่นไป ไปเดินขุด สกัดเอาแท่งหินมาทำ ทำไว้เนี่ย สมมุติผมจะพิมพ์เล่นๆนะ Homemade เอ่อ เฟอร์ เฟอร์โร แมกนีเซียม ซี ไอ อี เอ็ม กดอย่างนี้ป่ะ อย่างเงี้ย Homemade Ferriilolocher เนี่ย นี่มันผลไม้เปล่าวะเฮ้ย <laughs> ที่จุดไฟยังไม่ใช่ เลย แม็กนีเซียมอ๋อมันตกคำว่าตัว E ไป Building Fire Ferro Rod เนี่ยแหละแบบเนี้ย ถ้าเราเข้าเข้าไปในป่าแล้วเราเราจะไปหาแท่งก้อนก้อนหินพวกนี้ยังไง หาก้อนหินพวกนี้มาแล้วก็จะมาสกัดยังไงทำยังไง พบว่ามันมันไม่ได้ มันเป็นคอมพาวด์อ่ะเป็นส่วนผสม ถ้าเราเราทำทัวร์เราทำทริปหลาย อย่างนะ
Hello everyone, and welcome to an episode of Today we're talking about one of my personal favorite outdoor skills,
อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้มันสำเร็จแล้ว
fire.
อย่างเช่นไปฝึก เราเดินเข้าไปเนี่ย ถ้าเราคนไม่เคยไปในป่าเรา มันไม่มีใครปลูกข้าวไว้ให้เรากินน่ะ เราควรจะไปเริ่มต้นที่พืชชนิดไหน อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะมีชีวิตอยู่รอด ไม่อย่างนั้นก็ต้องไปทำความรู้จักกับคนบ้านป่า พออยู่ว่างๆก็จัดทัวร์ไปเอาข้าวของไปแจกเขาแล้วก็แนะนำตัวจำหน้าเอาไว้กูไว้ให้ดีนะอะไรเงี้ย ถ้าเผื่อกูมามึงต้องหาข้าวให้กูกินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย สิ่งที่มนุษย์พึงทำต่อกัน How to make ferro loss ใช่ใช่ ferro สะกดเพิ่มตัว I Magnesium Ferro loss from natural natural เอาแบบเข้าไปในป่าเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบไปซื้อมาอย่างเงี้ย อันนี้ยก ยกให้ดูเป็นตัวอย่าง เอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ